ถ้าหากหนังสยองขวัญอย่างลองของและชัตเตอร์คือสุดยอดความหวาดกลัวในวัยเด็ก ยังมีอีกผลงานหนึ่งที่ผมยกให้เป็น tier ใกล้เคียงกัน ดูจบแล้วมันไม่จบครับ ยังตามหลอกหลอนต่อหลังจากนั้นอีกเป็นปี มันก็คือ Silent Hill จากปี สองพันหก นั่นเองครับ ใช่เลย หนังจากเกมที่ผมไม่เคยเล่นเลยแม้แต่ภาคเดียว ความทรงจำเกี่ยวกับ Silent Hill จึงมาจากหนังล้วนๆครับ แต่ถึงจะไม่ใช่แฟนเกมผมก็ชอบและคาดหวังกับชื่อนี้พอสมควร ใครเนี่ยจะลืมบรรดาตัวประหลาดในหนังเรื่องนี้ได้ครับ ทั้งเจ้าหัวสามเหลี่ยมอย่างพีระมิดเฮดหรือผีพยาบาลสุดสยองที่แม้จะโตมาแล้วก็ยังรู้สึกว่า X พอสมควร เอ๊ะอะไรวะ รวมถึงฉากสลับโลกสนิมอันตราตรึง ไม่มีใครลืมโมเมนต์พวกนี้ได้แน่นอน ผมมั่นใจครับ ดังนั้นการกลับมาอีกครั้งในรอบ ยี่สิบ ปีจึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างตั้งตารอเลยแหละ เอาล่ะครับ การกลับเข้าสู่เมืองแห่งเถ้าถ่านครั้งนี้ จะยังฝากความน่ากลัวตรงสู่ตัวคุณได้หรือไม่ ผมจะมาแบ่งปันความรู้สึกให้ฟังกันครับ กับ Return to Silent Hill Review by mheemovie แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรากันก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายๆคนมีปัญหาเรื่องการโกนขนน้องชายครับ แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพียงแค่ใช้ไข่กูมิ่งเครื่องโกนขนน้องชายที่ผู้ชายทุกคนควรมีติดตัวเอาไว้ครับ บอกเลยว่าประสบการณ์หลังจากใช้เนี่ยมันต่างจากไม่ใช้เยอะมากนะครับ ทั้งความสะอาดความสบายที่สำคัญความมั่นใจอันนี้เนี่ยสำคัญสุดๆเลยนะครับ ทั้งมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แล้วก็มั่นใจว่าจะไม่โดนบาดครับ เพราะว่าเจ้านี่เนี่ยมีนวัตกรรม Safe Tech ที่ป้องกันการบาดแน่นอนครับดู ขูดแรงๆก็ไม่บาดนะครับ อย่าไปใช้กับผิวหนังย่นๆแล้วกัน ดึงให้ตึงก่อนนะ แล้วก็กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้เสร็จทำความสะอาดได้ไม่ต้องกลัวสกปรก ใช้กับส่วนอื่นได้ต่อครับ จะโกนหนวดโกนขนแขนขนขาได้ทั้งนั้น ผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ และถ้าเกิดว่าอยากสะอาดแล้วก็สบายแบบคูณสอง ใช้คู่กับไข่ Cleanser ครับ สบู่ทำความสะอาดน้องชายที่ผู้ชายทุกคนควรได้ลองใช้สักครั้งหนึ่งแล้วติดใจแน่นอนครับ มี สอง สูตรให้เลือกครับ Refreshing Cool สูตรเย็น แล้วก็ Relaxing Warm สูตรอุ่น นอกจากนี้ก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวบริเวณนั้นตลอดทั้งวันหลังจากใช้ครับ อันนี้สำคัญมากๆ อากาศแห้งๆแบบนี้เนี่ยมันเกิดอาการคันหรือว่าระคายเคืองง่ายนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยช่วยได้เลยที่สำคัญมีค่า พี เอช ที่เหมาะสมกับผิวบริเวณนั้นด้วย และถ้าเกิดว่าอยากลองใช้ทั้งไข่กูมิ่งแล้วก็ไข่ Cleanser ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นครับ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ครับ ไข่กูมิ่งเครื่องนี้เนี่ยลดเหลือแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้น ส่วนไข่ Cleanser เหลือแค่ขวดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ถ้าสนใจเนี่ย ถ้าสนใจก็สามารถกดซื้อที่วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือจะกดที่ description หรือ top comment ของคลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ไม่ต้องกังวลของปลอมในตลาดมีของปลอมด้วยนะครับ อยากได้ของแท้ก็ซื้อที่ช่องหมีมูฟวี่ได้ของแท้แน่นอน ยังไงก็ฝากไข่กูมิ่งไว้หน่อยนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ โปรโมชั่นพิเศษลองไปหาซื้อกันดูนะครับ เรื่องราวจะเริ่มต้นที่เจมส์ซันเดอร์แลนด์ชายหนุ่มผู้ติดอยู่กับปมในจิตใจ เขาไม่สามารถ move on จากความสัมพันธ์ครั้งเก่าระหว่างเขาและหญิงสาวนามว่าแมรี่ได้ ขณะที่โศกเศร้านั้น เจมส์พบจดหมายที่ส่งมาจากอดีตคนรัก เขาจึงตัดสินใจออกตามหาเธอณเมืองเล็กๆที่ชื่อว่า Silent Hill ทว่าเมื่อไปถึงที่นั่นดูเหมือนจะถูกมนุษย์ทิ้งร้างไปนานซะแล้ว แต่ว่ามันกลับไม่ได้ว่างเปล่า ทั้งเมืองเต็มไปด้วยอสุรกาย มันน่ากลัวเท่าที่จินตนาการของคุณจะนึกออก พวกมันไล่ล่าเขาอย่างบ้าคลั่ง เจมส์ต้องเอาชีวิตรอดไปพร้อมๆกับตามหาอดีตคนรัก เรื่องราวจะลงเอยอย่างไร ติดตามได้ใน Return to Silent Hill ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่รู้สึกว่าในโรงภาพยนตร์เนี่ย เวลามันผ่านไปช้าเหลือเกิน ทำไมมันนานขนาดนี้ ทั้งๆที่ความยาวแค่ เก้าสิบเจ็ด นาทีเท่านั้นเองนะครับ เป็นหนังที่ถือว่าสั้นมากในยุคนี้นะ คงไม่ต้องเดาให้ยากใช่ไหมครับว่าพวกเราเนี่ยรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ เอาจริงๆก็แอบหวาดเสียวตั้งแต่ตัวอย่างแล้วล่ะครับ ความเกรด B มันแสดงออกมาอย่างชัดเจนในทุกองค์ประกอบ ทั้งนักแสดงแล้วก็งาน production ใจมันก็ไม่ดีแต่ก็ยังแอบหวังเล็กๆก็ว่าไม่หรอกนี่คือหนังจากเกมที่มีฐานแฟนคลับเยอะเป็นระดับต้นๆของโลกเลยนะ ผู้กำกับเองเนี่ยก็ในรอบ ยี่สิบ ปีถึงจะกำกับหนังไปแค่ สาม เรื่อง แต่เขาก็เป็นคนเดิมจากภาค สองพันหก ไม่มีทางผิดพลาดแน่นอน มีครับ มีเยอะเลยแหละ ขอเริ่มที่ส่วนที่อยากชมกันก่อนครับ งานภาพที่เห็นในตัวอย่างที่ดูเกรด B ซี จี เยอะแบบไม่จำเป็นเนี่ย แถมก็ไม่ค่อยเนียนด้วย ในหนังก็เป็นแบบนั้นจริงๆนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์ในด้านคุณภาพครับ แต่ว่าด้วยผลบุญดีไซน์ที่ออกแบบมาดีตั้งแต่ต้น คุณภาพกราฟิกจึงไม่ได้ลดทอนความสยองของบรรดา monster เท่าไหร่นัก พวก Pyramid Head พยาบาลสุด X หรือว่าปีศาจไร้มือก็ยังชวนดู น่าสยองปนขยะแขยง การเล่นพวกมันเนี่ยถือว่าตื่นตาพอสมควรครับ ฉากต่างๆก็ถือว่าเซตออกมาได้ดี บรรดาบ้านเรือนใน Silent Hill ให้บรรยากาศโอบล้อมเหมือนหลุดเข้าไปอีกโลกได้จริงๆครับ ตินิดหน่อยก็บางฉากดูหนักมือไปหน่อยครับ setting มันรุงรังมากเหมือนกลัวใช้งบไม่หมด <laughs> ล้อเล่น โดยรวมเนี่ยก็น่าประทับใจอยู่ครับ ถึงจะดูเกรด B แต่ก็น่าดูนะ นี่คือส่วนที่ผมอยากชมครับ แล้วก็หมดละ มาต่อกันที่ช่วงบ่นเลยแล้วกัน ผมเชื่อว่าหนังกับเกมเป็นสื่อที่ไม่เหมือนกัน จังหวะจะโคน การบอกข้อมูล การเล่าเรื่องย่อมต่างกันแน่นอนครับ แต่กับ Return to Silent Hill นั้นผมสัมผัสได้ถึง game design ที่มากเกินไปครับ หนังแบ่งฉากเหมือนเป็นด่านๆ โยนเราเข้าสู่โลกที่แทบไม่มีการปูพื้นฐาน แทรกด้วย mission ย่อยๆ แล้วก็ลงท้ายด้วยฉากเด็ด จังหวะต่างๆ มันพิกลไปจากหนังปกติครับ ชัดเจนว่าต่อให้ไม่เคยเล่นก็เดาได้ว่าเขาทำตามเกมเป๊ะๆ หนังเนี่ยเริ่มจากตัวละครที่ไม่รู้อะไรเลยครับ ค่อยๆเดินทางสำรวจ พอเจออะไรทีก็ flashback ทีนึง ซึ่งมองว่าเป็นการเล่าที่ไม่ work เอามากๆครับ การ flashback เนี่ยคือสูตรที่ดีครับ ถ้าใช้พอดี แล้วใช้อย่างมีความหมายใช้เป็น แต่ถ้าใช้บ่อยใช้ถี่ใช้ทุกครั้ง นอกจากจะฉุดอารมณ์คนดูออกจากสถานการณ์ตรงหน้าแล้ว ก็ยังทำให้รู้สึกว่าหนังเนี่ยมันมักง่ายครับ ไม่มีการวางแผนหรือว่าลูกเล่นใดๆเลย ผมเนี่ยจะไม่บ่นอะไรเลยนะ ถ้ามันไม่ flashback ระดับ ยี่สิบ กว่าครั้งขึ้นไปเนี่ย ดูไปแป๊บๆ flashback อีกแล้ว พระเอกก็ขยันปวดหัวเกิน ในเกมอาจจะมีเวลาให้ผู้เล่นสำรวจแก้ไขปริศนา แต่ในหนังเนี่ยทำแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องตามติดตัวละครไปเรื่อยๆ พอเจออะไรนิดหน่อยก็ flashback เล่าประเด็นเดิมๆซ้ำๆทีละนิด มันน่ารำคาญครับ จนอยากจะถามว่าทำไปทำไม เหมือนเรากำลังติดอยู่ในบททดสอบความอดทน การเล่าเรื่องมันตะกุกตะกักไปหมดเลยแหละครับ ต่อมาก็คือตัวละครเจมส์ซันเดอร์แลนด์ครับ นอกจากนักแสดงจะไม่ชวนดูเท่าไหร่ โอเคแหละ นางเอกอย่างแมรี่ยังพอดูได้บ้างครับ แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนังเนี่ยมันโฟกัสไปที่เจมส์ครับ เขาเป็นทั้งคนดำเนินเรื่องและก็คนบรรยายด้วย เราต้องติดอยู่กับเขาตลอดเวลา และมันก็ไม่ work เลยครับ เริ่มที่การแสดงกันก่อนครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นการออกแบบ character บทพูดหรือว่าตัวนักแสดง ที่ทำให้ตัวละครนี้เนี่ยดูไม่น่าดูเอาซะเลยครับ พูดตรงๆเหมือนพวกตัวประกอบในหนังแก๊งสเตอร์ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องขอแสดงความยินดีกับลีออนจาก Resident Evil Welcome to Raccoon City ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ คุณเนี่ยไม่ใช่ตัวละครที่เลวร้ายที่สุดในความทรงจำของผมอีกต่อไป เพราะว่าพี่คนนี้คือแชมป์คนใหม่ครับ ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์แต่บทพูดก็กระดากปากเหมือนกันนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ character design ตัวละครนี้เนี่ยเหมือนเด็ก emo punk อายุ สิบสาม ที่เพิ่งอกหัก แล้วก็ไปลองยาแรงๆมา เป็นตัวละครที่ขี้โมโห ไร้เหตุผล ไร้ความยับยั้งชั่งใจ แล้วก็ไร้มิติที่สุดเท่าที่เคยดูมา เราต้องดูหนังผ่านมุมมองของคนคนนี้ครับ เขาเนี่ยเป็นตัวละครแบบ unreliable narrator เดี๋ยวจริงบ้าง เดี๋ยวหลอนบ้าง ดูจบแล้วก็รู้สึกว่าโจ๊กเกอร์เวอร์ชันท็อดฟิลิปเนี่ยดูเป็นคนปกติเรียบร้อยไปเลยครับ ผมเข้าใจว่าเกมต้นฉบับเมื่อ สามสิบ ปีก่อนเนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่การหยิบมาใส่ในหนังโดยไม่ขัดเกลาให้เข้ากับยุคสมัย การเป็นภาพยนตร์ คือการขาดความใส่ใจครับ มันไม่ใช่การเคารพต้นฉบับ เอาจริงคุณยังอุตส่าห์ใส่สมาร์ทโฟนเข้ามาในหนังได้ก็น่าจะปรับนิสัยตัวละครได้เหมือนกันนะครับ ผมไม่มีปัญหากับการที่เจมส์วิ่งโล่เข้าไปในเมืองร้างเลย แต่มันควรจะมีฉุกคิดบ้าง หรือมีแผนการอะไรสักอย่างครับ ไม่ใช่เหมือนกำลังดูคนเมายาเอาแต่ใจครับ กว่าที่เราจะเข้าใจตัวละครนี้เนี่ยมันก็ท้ายเรื่องแล้วนะครับ ซึ่งแม้ตอนจบจะสมเหตุสมผลแต่ระหว่างทางมันคือฝันร้ายครับ ผมแทบจะไม่อินกับเหตุการณ์เลย แม้แต่ฉากไคลแม็กซ์ที่เป็น iconic ของซีรีส์ก็ตามนะครับ สรุปแบบนี้แล้วกัน การกลับมาครั้งนี้ของ Silent Hill ห่างไกลจากสิ่งที่คาดหวังไว้มากครับ หนังมีปัญหาด้านคุณภาพและก็การเล่าเรื่องหลายจุด แต่ขอย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นมุมมองจากคนที่ไม่ใช่แฟนเกมนะครับ ผมเชื่อว่าแฟนเกมคือเป้าหมายหลักของภาคนี้ ด้วยความที่เป็น game design คนที่รู้เรื่องมาก่อนก็น่าจะเอ๊ะเอ๊ะอะอะกับหลายฉากแน่นอนครับ แต่จะฟินไหมเนี่ยอันนี้ตอบไม่ได้ ส่วนคะแนนก็ สอง เต็ม สิบ จาก mheemovie ให้กับหนังเรื่องนี้ ห่างหายไปนานเลยนะครับสำหรับคะแนนระดับนี้ แต่ก็นั่นแหละ บอกเสมอและบอกตลอดไปบอกอีกครั้งว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับ การหวนคืนสู่ Silent Hill ครั้งนี้อาจจะถูกใจคุณก็ได้ อย่าเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปพิสูจน์ด้วยตาของคุณเองได้แล้ววันนี้กับ Return to Silent Hill ทุกโรงภาพยนตร์ครับ